มาดูวิธีเอาเลดโอ๊กนะลงถาดเพาะนะ ทุกคนน่าจะทำได้นะไม่ยากนะแต่ถ้าคนไม่เคยทำก็อาจจะยากนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันนะง่ายๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ ส่วนผสมก็มี 2-3 อย่างนะ บางคนเขาก็ใช้อะไรพีทมอสแต่ผมไม่เคยใช้นะผมก็จะใช้แบบนี้ดินหมักปุ๋ยหมักนะ แล้วก็ดินหมักมาร่อนเพื่อว่าให้มัน เม็ดละเอียดละเอียดเราจะเม็ดละเอียดเนี่ยไปเพาะนะไปลงถาดนะ เราก็ร่อนดินหมักก่อน ของผมเนี่ยจะใช้ดินหมักนะเพราะว่าดินหมักเนี่ยมันมีอาหารในตัวมีไนโตรเจนในตัวถ้าเพื่อนๆไม่มีดินหมักจะใช้ดินอื่นก็ได้ไม่เป็นไรแต่ต้องร่อนนะเพราะว่ารากพืชมันยังอ่อนแอเราก็ต้องเอาดินที่มันละเอียดละเอียดนะรากพืชมันจะได้เดินได้ง่าย ก็กะปริมาณเอา จะลงประมาณสัก ถาด50หลุมเนี่ยแต่ต้นไม้มันมีไม่ถึง50นะเพราะว่ามันขึ้นไม่หมด เนี่ย เล็กโอ๊ก ขึ้นมาประมาณ โรยไปซองนึงขึ้นมาประมาณสัก ไม่ถึง 20% เลยนะขึ้นมาไม่หมดเม็ดที่ไม่ขึ้นก็ยังมีก็ช่างมันเม็ดมันอาจจะไม่สมบูรณ์ นะดินหมักนะเดี๋ยวก่อนปึ๊บได้แล้วดินหมัก แยกไว้ก่อนนะ ต่อไป ก็ขุยมะพร้าว เราไม่มีพิษมอสเราก็ขุยมะพร้าวนะ ไม่ต้องแช่น้ำนะผมไม่เคยแช่นะไอสารฝาดสารแทนนินอะไรมันไม่มีผลต่อรากพืช ว่า ทุกครั้งก็ไม่เคยแช่น้ำนะเนี่ยก็มาร่อน ถ้าเราจะใช้แต่ดินอย่างเดียวดินน่ะ มันโดน น้ำโดนอะไรแล้วมันจะแน่นมันจะไม่โป่งรากต้นไม้อ่อนๆเนี่ยมันก็จะ เดินไม่ได้ไม่สะดวกเราก็ต้องใส่ ขุยมะพร้าวนะเพื่อให้ดินมันโปร่ง แต่เราก็ไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่เยอะ มันโป่งจริงแต่มันจะแห้งไวเวลาโดนแสงแดดอะไรเนี่ย มันจะแห้งไว แล้วมันจะทำให้พืชตาย เราก็ใส่พอสมควรเดี๋ยวเรามาดูนะวิธีการใส่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแกบดำเราก็จะใส่ไปนิดนึงเขาว่าแกบดำเนี่ยมันช่วยเร่งราก แกบดำหรือแกบเผานะ แล้วแต่จะเรียกนะมันก็คือตัวเดียวกัน ไม่มีที่จะวางละเดี๋ยวนะ อีกตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยหมักพืชสดนี่นะราคากำลังเยอะเลยเราจะต้องเอามาร่อนเพื่อเอาไอ้ ชิ้นส่วนที่มันละเอียดละเอียดเนี่ยเอาไปผสม เพราะว่า ช่วงนี้ต้นไม้ต้องการปุ๋ยละเพราะว่าไอ้ตอนที่เราเพาะเนี่ย บางคนก็ใช้ดินใช้อะไรเพาะแต่ผม ช่วงหลังนี้ใช้ขุยมะพร้าวบีบน้ำให้มันหมาดแล้วเพาะมันก็ขึ้นดีนะแล้วเดี๋ยวมันจะดึงออกมาง่ายด้วย เขายังไม่ต้องการปุ๋ยไอ้ช่วงที่เพาะต้นอ่อนนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มโตเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยแล้วเพราะว่าถ้า เหมือนกับเด็กอ่ะเริ่มโตก็ต้องมีอาหารกินแล้วเราก็ต้องใส่ปุ๋ยลงไปนะแต่อย่าเพิ่งใส่เยอะเพราะใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มไปล่างมันจะเน่าอีก เดี๋ยวนะ นี่นะที่มันไม่มีนี่นะขุยมะพร้าวนะกับดินนะเราเอาปริมาณเท่ากันเลย ประมาณนั้น1 ต่อ 1นะ ลงมานี่ก่อน มองเห็นนะเพื่อนๆ ขุยมะพร้าวร่อนกับดินหมักร่อนอัตราส่วนใกล้เคียงกันเลย1 ต่อ 1แกบดำ หรือแกบเผา แกบดำหรือแกบเผา ไม่ถึง1 ต่อ 1ครึ่งหนึ่ง นะ ไม่มีอะไรตายตัวนะเพื่อนๆแล้วก็ไม่ต้องไปชั่งนะเสียเวลาใช้กะเอาเพราะผมไม่เคยเอากิโลมาชั่งนะ อาศัยประสบการณ์ที่ทำมาแบบนี้มันก็ได้ผลดีตลอดนะ ปุ๋ยหมักเราก็ต้องร่อนนะ โอ้โหราขาวนี่เพื่อนๆเห็นไหมราขาวนี่เต็มเลยนี่ ร่อนเพื่อเอาใบละเอียดละเอียดหรือชิ้นส่วนที่มันละเอียดละเอียดเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปผสมกับดินนะ นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกใบอ่ะที่มันร่วงลงไปที่มันลอดตะแกรงลงไปได้จะเป็นใบกระถิน ผมทำช้าๆชัดๆน่าจะได้เห็นชัดๆนะ มุมของแต่ละครั้งที่ทำอ่ะมันไม่แน่นอนเสมอไปนะวันนี้ทำช่วงเช้าช่วงสายๆนะ เราต้องหาหลบแดดเอานะใต้ต้นมะม่วงนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับนี่ออกมาแล้วนะนี่ ถามว่าใส่เยอะไหมก็1 ใน 4อ่ะกะเอานะไม่ต้องเอาเป๊ะๆหรอก ลองดูก่อนเราอย่าเพิ่งใส่เยอะ แต่อย่างน้อยๆก็ต้องให้ ในดินอ่ะมันมีปุ๋ย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอรากมันเดินปุ๊บมันไม่มีอาหารกินต้นมันจะแกน แล้วพอผ่านไปสัก หลายวัน 4-5 วันหรืออะไรเนี่ยพอใบเริ่มเดินเราก็จะให้ปุ๋ยหมักพืชสด ให้น้ำปลาหมักให้น้ำปลาหมัก นะ นี่ร่อนขึ้นไปก่อน ที่เหลือเราก็เอาไปเก็บ เดี๋ยวนะ อัตราส่วนได้แล้วนะเพื่อนๆ ทวนอีกทีนะดินหมักเอามาร่อนอ่ะ1 ส่วน ขุยมะพร้าวร่อน1 ส่วน1 ต่อ 1นะ แกบดำ ครึ่งหนึ่งไม่ต้องถึง1 ส่วน ปุ๋ยหมักพืชสดก็ประมาณครึ่งหนึ่ง นะของครึ่งหนึ่งของระหว่าง ดินหมักกับขุยมะพร้าวไม่ต้องเท่ากันนะเพราะเดี๋ยวถ้าไปเท่ากับดินเนี่ย เดี๋ยวมันจะแรงเกินไปนะ นี่นะ ก็ คนให้มันเข้ากัน นี่เราจะเลี้ยงต้นอ่อนนะ ต้องมีปุ๋ย เป็นการปลูกครั้งแรกนะ ไม่รู้ว่าจะรอดขนาดไหน แต่ว่า เมื่อ อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ก่อนมีทำคลิปไว้แล้วนะ Red Oak Red Oak เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะ นี่นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย มันกำลังแตกใบแล้วแต่ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเราก็ต้องมาดูนะ แล้วมีสมุนไพรชนิดอื่นติดมาด้วยนะเพราะว่าที่มันว่างเราก็เลยเพาะไปด้วยกัน ผักพวกนี้มันเป็นผักเมืองนอกไม่ใช่ผักเมืองไทยนะบางทีแดดแรงไปมันก็ไม่รอด ปลูกยากเหมือนกันนะเพื่อนๆ ก็จะลองดูนะ วันนี้วันที่23นะ เดือน3นะ68นะ บางคนเขาทำคลิปก็อาจจะไม่ได้บอกวันที่นะ ที่ผมบอกเนี่ยผมก็ เป็นบันทึกไว้ว่าเราทำเมื่อไหร่วันไหนไม่งั้นมันจะจำไม่ได้นะเพื่อนๆถ้าเราไปย้อนคลิปดูเราก็จะรู้ว่าคลิปทำไปเมื่อวันไหนนะเราก็เลยต้องบอกวันที่ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะไม่บอกก็ได้นะไม่ได้ผิดนะ เดี๋ยวพอมันผ่านไปนานๆเราจะจำไม่ได้แล้ว ถ้ามีวันที่อยู่มันจะจำง่ายไง ก็นี่แหละ โรยลงไปแล้วก็มือปาดปาดปาดไม่ต้องกดนะแค่ปาดปาดก็พอเพราะว่าถ้ากดไปเดี๋ยวมันจะแน่น นี่แหละ ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ก่อน เพราะว่า มันเอามาเพาะได้อีก เราก็จะทำการ เอาน้ำฉีดนะ ถ้าเป็นป๊อกกี้เนี่ยมันละเอียดเกินไปมันจะลงไม่ถึง ดูนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ถึงข้างล่างนะ เราก็ยังไม่เอามันใช้ได้แต่ต้องเป็นอีกช่วงหนึ่ง ตอนเนี้ยข้างล่างมันลงไม่ถึงเราก็ต้องเอาแบบนี้ เอาขวดน้ำเนี่ยเจาะรูเล็กๆเอาลวดหรืออะไรก็ได้เผาไฟแล้วก็เจาะรูนะเนี่ยแล้วก็ราดอย่างนี้เนี่ย นี่นะ เนี่ยมันจะลงไปถึงข้างล่างเลย ถ้าป๊อกกี้มันจะลงไม่ถึงนะ ราดให้มันหมาดๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาต้นไม้เนี่ย ลง ต้นกล้าเนี่ยลง เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราไปราดตอนที่เอาต้นกล้าลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้ม แต่เดี๋ยวเราจะราดอีกทีนึง นะค่อยๆดูนะไม่ยากนะ เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะทำแบบนี้นะ แต่บางทีผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูคลิปแบบนี้เพื่อนๆไม่ค่อยดู เพื่อนๆจะไปดูตอนที่ผักโตแล้วแต่มีบางคนถามว่า ทำยังไงเนี่ยผมจะทำให้ดูนะ เพราะว่าผักมันจะเริ่มจากต้นเล็กๆก่อนมันไม่ใช่ว่ามันเกิดมาแล้วมันต้นใหญ่นะมันก็เริ่มจากต้นเล็กๆเนี่ยมันจะเริ่มจากแบบนี้ที่ผมกำลังจะทำให้ดูเนี่ยนะ จะได้เห็นชัดๆแต่มันจะเห็นไม่หมดนะ นี่ ดูนะวิธีนะ เราก็ดึงต้นอ่อนขึ้นมา นี่ตอนนี้รากเขาเนี่ยมองเห็นเปล่าไม่รู้นะนี่รากเขายังเล็กๆอยู่ยังตรงอยู่ด้วยนะถ้าเราปล่อยนานกว่านี้นี่ก็ประมาณ 3-4 วันมั้งถ้าเราปล่อยนานกว่านี้รากมันจะเป็นแขนงเยอะๆมันจะ เวลามาลงเนี่ยมันจะกระทบกระเทือน นี่ยังต้องระวังอันนี้เนี่ยแต่มันถ้าอยู่ในขุยมะพร้าวเนี่ยรากมันจะดึงขึ้นมาง่าย แต่ว่าขุยมะพร้าวน้ำมันจะแห้งไวมันไม่เหมือนดินมีดินผสม นี่นะก็มาวางพาดไว้โอ้รากเริ่มยาวแล้วเนี่ยน่าจะนานเกินไปด้วยนะเนี่ย พอรากยาวเขาจะบาดเจ็บแล้ว ได้ไม่กี่ต้นเพาะยากมากเลยไม่เคยทำด้วยนะเนี่ย นี่ วางพาดมาโอ้โหรากยาวแล้วไม่รู้ว่า มันจะยังไงก็ต้องปลูกแล้วไม่ปลูกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเวลามันได้แล้วไง เดี๋ยวเวลามันจะเกินย่างรากก็จะยิ่งยาวเข้าไปอีก นี่นะพลาดไปนะมองเห็นนะผมไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ กว่าจะรู้ทีว่ามันไม่ชัดก็คลิปก็จบไปแล้วนะก็วัดดวงเอานี่เมื่อกี้ผมดูแล้วมันน่าจะได้อยู่นะ โอ้ได้ไม่กี่ต้นเองเหมือนกับเมล็ดพันธุ์มันไม่สมบูรณ์หรือไงไม่รู้ ลงไปเป็นร้อยเมล็ดเลยได้ไม่ถึง20เลย ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไปก่อนเพราะว่า ไม่ลงถ่ายก็ไม่ได้นะอายุมันเกินแล้วเดี๋ยวมัน ร่างมันยิ่งยาว เนี่ยได้ไม่กี่ต้นเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ก็เอาแค่นี้แหละต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่นะวิธีนะ ก็เอาไม้เนี่ย จ่อไปที่ล่างแล้วก็กดลงไปเลยไม่ต้องกลัวมันตายนี่แบบนี้นะมันไม่ตายนะนี่เอามือประคองหน่อยกันมันย้อนขึ้นมา ปึ๊บนี่ นี่นะดูนะ นี่ใกล้ที่สุดแล้วนะแต่จะไม่เห็นทั้งหมดงั้นนี่แบบนี้นะ กดลงไปเลย มือใหม่ๆอาจจะกล้าๆกลัวๆนะลองทำดูมันไม่มีอะไรยาก นี่ มันจะยากเฉพาะครั้งแรกนะทุกคนอ่ะ ครั้งแรกจะยากเสมอแต่ครั้งต่อไปก็จะง่ายละ โอ้ยหลุมนี้มันหลวมมากๆเลยนี่ กดลงไปเลยเนี่ยกดให้มันจมลงไปลึกๆเลยมันไม่ตายหรอกไม่ต้องกลัวรากมันโผล่นิดนึงก็ช่างมันนี่ติดไม้ขึ้นมาแล้วนี่รากขาดด้วยอ่ะ เนี่ยมันจะเริ่ม รากยาวมันจะอ่อนแอแล้ว เราก็มาลุ้นกันนะว่าจะรอดกี่ต้น นี่แค่นี้เองเสร็จแล้ว ตอนนี้ต้องเก็บไว้ในร่มสัก1 วันก่อน เดี๋ยวเราจะลงน้ำอีกทีหนึ่งลงเลยดีกว่าเก็บไว้ในร่มหนึ่งวันแล้ว ถ้ามันรอดนะพรุ่งนี้ต้นมันก็จะตึง แต่ถ้าไม่รอดมันจะเหี่ยวนะเราก็ต้องมารอลุ้นกันนี่น้ำลงน้ำลง เพื่อเป็นการกลบดินให้แน่นด้วย นี่นะ แฉะไว้เลยเพราะว่า ดินมันแห้งมาก แล้วเราจะรดบ่อยๆเดี๋ยวต้นมันนั่นเดี๋ยวรอให้เขาคืนนี้เขาฟื้นก่อน นี่นะ นี่แหละเสร็จสิ้นกระบวนการ เอาต้นกล้าลงหลุมเพาะ แล้วเราก็รอเขาโต กี่วันก็แล้วแต่ว่ามันจะโตช้าโตเร็วแล้วก็ค่อยมาลงกระถางเนี่ยมันก็เริ่มจากต้นนี้จิ๋วเดียวจับยังกลัวรากจะขาดเลยนะ ทวนอีกทีนะส่วนผสมนะ ของผมเนี่ยจะมีดิน ขุยมะพร้าว มีแกลบดำนิดนึงแล้วก็ปุ๋ยหมักพืชสด ทุกอย่างต้องร่อนหมดเลยนะเพื่อเอาละเอียดละเอียดเนี่ยมาใส่เพราะรากเขาละเอียดมากเลยถ้าเราเป็นเม็ดใหญ่ๆรากเขาเดินไม่ได้มันก็จะตาย พีทมอสไม่เคยใช้เพราะว่ามันน่าจะราคาสูงนะเราก็ไม่เคยใช้เราก็จะใช้แบบนี้นะ แล้วก็ ราดน้ำก่อนเพราะดินเขาแห้งราดให้ชุ่มๆก่อนแล้วค่อยเอาต้นกล้าลงต้นกล้าลงเสร็จปุ๊บก็ราดน้ำซ้ำแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วก็รอดูว่าพรุ่งนี้จะรอดหรือไม่รอดถ้ารอดต้นเขาก็จะตั้งขึ้นมาถ้าไม่รอดก็จะเหี่ยวตายนะ ครบถ้วนนะครับ สงสัยก็ ทักมานะ ครบถ้วนนะครับ ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะ ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะไม่ต้องมาคอมเมนต์ต่อว่านะชอบก็ดูก็เอาไปทดลองทำดู ได้ผลก็มาเล่ามาคอมเมนต์ให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆฟังนะว่ามันได้จริงไหม ถ้าไม่ได้ผลมีปัญหาก็ทักมานะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ